สบายดีสบายดี มื้อนี้บ้านเฮามีงานนะมื้อนี้เนาะ โอ้ ขางัวสามตัว
ไปร้อยเดียนแล้วยัวยมยัวยาบนตัวเหรียญ นี่ทำการเฮากวาดเลยทุกคนเฮากำลังกวาด
โอ้
ช่วยชายไปช่วย
โอ้
น่าเลยใจหนูเอาคนมาเนี่ยหนูชอบ
อามกูนั่นนะ
ถ่ายเยอะอ่ะยาวเนี่ย
เออ
เต็มเลย
กล้องก็บ่จักแจ้งเนาะโอ้ยเนาะ
บ้าเรือตุนกีน
มีงานจงมีงานมื้อนี้
อ๋อตะกอน
เฮ้ยเด้อ
เฮ้ยเละใช่หนักเลยเลย
ตาม
นั่นตัดเลยตัดห่างเลยเนี่ยหน่อย
อืม
โอ้เลียน
เออ
โอ้ยตะบอมพยานจอย กูเจ๊ไหนตะบอมเป็นเละเลยพยานเลย
เอ็มเปรียทำไมเนาะ ตอนนี้ เออ กำลังครัวกัน โอ้ ตื่นแต่สามโมงเช้า ตอนนี้ยังบ่แล้วสนิทอยู่
ยูทูบมันไปกู้จับ
อ่า โอ้ย เดี๋ยวสิมากินซอยจุให้เบิ่งเด้อจังหน่อยเด้อ หลังจากคั่วเรียบร้อยแล้ว
ข้าวงัวคูเป สี่สองสามตัวแล้ว
อายอายอย่ารอตามอย่ารออายเรื่องอย่าสงัดทุกอย่างเลย คือ
ตัวนี้กำลังเผาเนาะ
ตามต้องเรียง
งัวมันจะมีสามตัวโอ้ยอย่าซองย้ำเนื้อสงัด
มองใต้หูมันมักฮี
เออมักแล้วเปล่า ผู้มักเบิ่งไหม
เฮาผู้มักยังไม่ได้ลูก
โอ้
มันมักแทบแต่มอนันเด้อมักแทบแต่มอนันเด้อ
โอ้ อืมสิมาลองตับสดๆเลยนี่ ลองตับสดบ่มีแจ่วยังนะ อืม ตับสดแซ่บอีหลี
เลิกอะไรกัน
มันจะเป็นเพียง สิมาครัวตัวที่สองเนาะเบิ่งนี่ ความมันแจ้งเห็นบ่โทรศัพท์นี่ของแท้เด้
อันนี้อันปวดเก
ครัวตัวที่สองนี่
อันนี้กระทัง
โอ้
ทำไมเหรอเปิดทำไมเหรอ
โอเค ตอนนี้กำลังครัวเลยท่านผู้ชมนะ
เรียกไปนั่นสาวอีกอะ เอาแสนอยู่นั่นนะ เอาสตอนสตอน
มามาเนี่ยผม
นี่เลยตัวนี้เลยไอ้ชอน จังเลย
ก็แม่งุดอย่าชอนได้มันก็ไม่ได้ได้ไม่ได้ให้อ่ะปุ๊จงเต้นมัดด้วย
ไงกับวัน
เจอจะตัวเมาหนังตะแกงกับมันนำ
บาร์หน้าตาไหนนัวบาร์หน้า
บ่ โอ้เชื่อกลางจุบลงไม่เลยบาร์หน้าเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ลูกน่ะอย่าไปแซงลูกจะพาเรามาเลย
แสนลูก แสนลูกเลยเนี่ย
อันนี้เล่นดูบาลำต้นเจอไหม
อันนี้องลูเนี่ยบ่
อันว่าเหรอ
อันนี้ กินลูเนี่ยอันนี้น่ะ
อืม จ้าเหรอจ้าเหรอ จ้าเหรอบางอยู่ไทยเหรอ
มาเด้อมาเด้อมากินเด้อละปอนเด้อน่าเลียวดอละปอนเฮ้ยบ่ฮู้
ตับหิน
อืม
น่าเลียวดอละปอนเฮาบ่ฮู้นะ
เจ้าละเตียนเจ้าละ
ลอลอลอปอนกลงไปที่ละ
ติดเนาะหนักห้อยได้ มึงเลยเนาะ
เออจ้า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 
แต่บ่ดอกมีตัว กูละละปอนเล่นว่ะอย่าเลย รอในมังละรอ ปอนลงเอาไปชนะเลย
ซอยจุแล้วตอนนี้เด้อ ซอยจุสดๆเลยนี่ อืม อืม
สามสิบพันกีบใช้
เดี๋ยวเราคุยอย่าไปกับมัน
เดี๋ยวโยกจะชูกัน
นะ
อืม
อากี้พวกมารุมเราไปออนเน็ตกี่ไง
โยกจะชู
อ๋อ
จะชูยาบอก
อืม
เจอจะตัวบอลนั่นมีแต่ตะแกรงจะชูเป่า
เออจุดเตี้ยทางเปรียเลย เนี่ยตะเลย
โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
งัวสามโตได้ทุกคนเลย
เอามานะทายมานะเอา ช่วยใช้ก็ออกแกประตูตะกี้แกให้ไหนเราเตียวให้เลย
โอ้
ตามึงตา
หอมแซ่บเยอะเปล่า
กินตับบ่
แก้วทุกคน
กินตับบ่
ถ้วยทันสมัย
เจ้าไม่แก้วเลย
โอ้ยตรงกอนเจอ
แก้วแรงตัวยึงนะ
ชามันอยู่ตรงโกการสู
อาช่วยจ้าเนี่ย
เนาตะมาตัวนี้เมียนมันนำจ้าชอบ
จ้ากระโดดไปเลยอย่าเมียโดยช่วยเลย เงาแจงช่วยเลยกูเดินเมียเงาแจงมาขัง
โอ้ยทะเลยาตะ ยาตะยาจ้าเลยยาตะ
บอลเล่นเครื่องกองกองใช่
อืมชิ้นสดเลยพี่น้องเลย
จ่าเนี่ย
โอ้ย
ตาหาชาวชาว เจือปุ๊บเจือ
รอจามเลยนะ เฮ้ยช่วยไปทีมงานไปเลยเยอะหรอบลังไปเลย
นี่น่ะจ่าจะเราหนัก
เลยสุดเล่านี่จับเล่านี่
เรามาตะยาว
จ่าที่ไหนกันตะ นี่นะ เรียน
โอ้ยมีคนกำลังกิน โอ้
ถ่ายประชุมยาวฮะเต้ประชุมมากี่ถ่ายนี่
ดีว่าต่อเยอะเยอะไปชู
โต๊ะนี่เลยเลิกรักเลย
แหละตาถวยละอุ้ย
เอออยู่โจ๊กกี่เจ้าจ้าไปทำงานไปเจ้าสิ
ไปกับ
Chỗ nào mà có bột thì nó chui
ขนาขนา ขนา
มาพี่น้องมากินน้ำกันมา
กินกิน
จำไป
Chú dữ à đâu dạ đâu mua kìa. เปละตับสดๆยาวจึงเนี่ยกะ เดี๋ยว
Jam gerak cha.
Mày ketemu nong em cha đòi
น่าน่าตรง
นี่แซ่บพี่น้องสามสิบกีบพันตับ
ยานเนี่ย
แม่ทายตลอดเปลี่ยวคนกินชีนไป
เบิ้งพี่น้องครับก้นมันกินซีนเนี่ยยัด
โอ้บ่แล้วเลยบัดนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
บ่มีไผเฮ็ดเวียก
เอากำลังจ่าตะแกรงเนาะท่านผู้ชม เบิ้งมันมันช่วยอีกแล้วเอาจนไป
ตอนนี้มา
โบราณต่อ
สั่งน้ำหนัก
น่ายอดสับที่เต้จะสับก็ มุนปลาลังเก
เฮ็ดเป็นพูดเนาะมาสั่งน้ำหนักตอนนี้
เป็นเรื่องยวันหมด เอาละเอาละตรา
แผนกตัวเด็ก แผนกให้พาร์
ตามมันตัวละเชื่อมึง
งวยอายาวเลย
ไม่ชื่อตะเนะบ่บ่
bạn là chủ họ kêu mẹ cái yên
แกบ่ดอนเลยยะใช่ได้มูได้มาจนเต็มเลยตลาด
โอ้เจอกับมีสเตตแก
เฮ็ดเป็นพูดเนาะตอนนี้เนาะโอ้ย
อะไร จอเนี่ยที่ลันตูนั่นเฮียเจ้าชายตะกี้เม่น อย่าชูดอซิง
cô giang bên đây biết
มามามาโจ้ไว้บนสองอ่ะ
หาเท่าไหร่ป่ะ
กายกลัวชิลนี่เนาะ กายกายกลัวกายเอียวหอนี่
โอ้ เออเยอะ
เมื่อนแผนกตักเลย
ตานเทินเลยอ่านระมือได้บ่เนี่ย
บอกเอ็เลยบ่
เออ
ตอนกินละบนบ่
อ่านซื้อก่อนแล้วจึงเอา
อ่านเลยจะบนบ่
เอาเลยบ่
ว่ามันจะจอดไว้
น่ะมาบนเลย
ว่านั่นแหละจะละจันนั่นมาตับ
เอาไว้เหรอเละ
เอาเอาอ่านเลย มีรีบนู่นเจ้ามีรีบ
มาเฮะเลยเจ้าเจาะเลยเนี่ยจะบนเจาะchứ lo
น่ากลอยเหรอ
cái làng
เออ
เร่ไปพอได้เหรอ
ยอร์โลเตอร์จะโดนเป่า
ทั้งมาเลย
โทรศัพท์ประตูหนึ่งตะกะโทร